ทำไมทุกคน ทำไมเวลาประเทศไทยเนี่ยนะ เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไร เวลาน้ำท่วม เวลาแผ่นดินไหว เวลา ตึกถล่มอะไรเงี้ย เหมือนล่าสุดนี่นะทุกคน มีแต่คนประเทศนอก มีแต่คนแบบ อยากจะมาช่วยอ่ะทุกคน ทุกคนงงไหม นะครับ ทุกคนงงไหม แต่เวลาประเทศพม่าประเทศลาวอะไรอะ ทำไมทำไมทุกคนทำไมประเทศนอกไม่เห็นไปช่วย ไม่เห็นไปช่วยอะไรเลย ทุกคนงงไหม นะครับ งงไหมอ่ะ ผมว่างงนะ นะครับ เหมือนอย่างที่วันนี้ข่าวล่าสุดนะทุกคน เหมือนอย่างที่วันนี้ข่าวล่าสุดเนี่ย <coughs> คิดดูดิ แม้แต่ดาราประเทศนอกดาราดังอ่ะ แจ็คอะไรนะ ดารานักร้องดังอ่ะแจ็คสันหวังอ่ะ ยังโอนตังมาช่วยเลย นะครับ ยังติดต่อพี่หนุ่มมาเลยนะกลางรายการเลยนะกลางรายการโหนกระแสเลยนะทุกคนครับ นะครับ ติดต่อพี่หนุ่มมากลางรายการโหนกระแสเลยนะบอกว่าจะช่วยพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับ ที่ที่ประสบภัยตึกถล่มแผ่นดินไหวเนี่ย สามจุดห้าล้านบาทคิดดูครับ นะครับ ทุกคนคิดดูดิขนาด ขนาด พม่าขนาดพม่านะทุกคน ขนาดประเทศพม่านะ ต้องบอกว่าถล่มนี่หนักมาก หนักกว่าประเทศไทยนะทุกคน ทุกคนสงสัยไหม ประเทศพม่าเนี่ยถือว่าหนักสุดแล้วนะ ตึกถล่มเนี่ยนะแผ่นดินไหวเนี่ยนะ นะครับ หนักมากหนักสุดๆหนักกว่าประเทศไทยเองนะ ผมว่าประเทศไทยแค่แค่ธรรมดานะ แค่เสี้ยวเดียวนะ ผมว่านะ แค่ประเทศไทยนี้เสี้ยวเดียวนะ ประเทศพม่าเนี่ยนะ ผมว่าเกือบหมดประเทศเลยนะ นะครับ แต่ว่าทำไมข่าวมันไม่ดังเลย ทุกคนคิดดูดิทำไมข่าวมันไม่ดัง ทำไมประเทศไทยแค่เสี้ยวเดียวอ่ะ ทำไมข่าวถึงดังเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสื่ออ่ะสื่อจับจ้องแค่ประเทศไทย สื่อจับจ้องแค่ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าประเทศพม่า สื่อไม่ค่อยจับจ้องนะ อีกอย่างนะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ อาเซียนที่รักที่สุด ประเทศไทยเป็นประเทศไทยที่ ใครๆก็รักอ่ะคิดดูดิ ไม่ว่า <coughs> ไม่ว่าประเทศนอกประเทศอะไรก็รักประเทศไทย แม้แต่ดาราดังอ่ะ นะครับ แจ็คสันหวังเนี่ยเขายังไม่ช่วยประเทศไทยเลย นะครับ เพราะว่าเขามี เอฟ ซี อยู่ประเทศไทยนี่เยอะมาก นะครับ แล้วก็เขามาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยนะครับ คือไม่แปลกนะทุกคนนะครับ นะครับ แจ็คสันหวังเขาเขาจึงมาช่วยประเทศไทยนะครับ จุดห้าล้านบาทคิดดูเลยทุกคนครับ นะครับ นะครับ แต่พี่น้องแต่ประเทศลาวอ่ะ คือผมเห็นนะครับ <coughs> ผมเห็น คือไม่มีข่าวนะ ไม่มีข่าวว่าลาวมาช่วยไทยนะ ลาวมาช่วยไทยหรือว่าอะไรนะ ผมเห็นแต่ข่าวลาวไปช่วยพม่า อะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคนครับ นะครับ คือประเทศไทยนี่สุดยอดมากเลยนะ ผมว่าเป็นประเทศที่แบบว่าสุดยอดอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีญี่ปุ่นเขาก็รักประเทศไทยเหมือนกัน เขาก็รัก เป็นประเทศที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็รักมาก ไม่ว่าผมเป็นคนลาวแท้ๆผมยังรักประเทศไทยคิดดูดินะครับ แค่ตึกถล่มแค่นิด แค่แค่แบบ <coughs> แค่ไม่เท่าไหร่อ่ะคิดดู แค่ไม่ถึงครึ่งของพม่าเลย ข่าวก็แบบดังคึกโครมดังทั่ว คือดังมากๆอ่ะทุกคนดังมากๆ ดังสุดๆเลยอ่ะนะครับ ดังสุดๆ ดังมากๆเลยอ่ะนะครับ ทั้งๆที่ประเทศพม่านี่ ประเทศพม่านี่เกือบหมดประเทศนะคิดดูดินะครับ ข่าวก็ยังไม่ดังเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสื่อเขาไม่ค่อยจับจ้องประเทศอื่นเท่าไหร่ สื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อประเทศนอกสื่อสื่อของหลายๆประเทศอ่ะเขาจับจ้องแต่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ ไม่เห็นเอ่อข่าวเนี่ย ข่าวแบบทุกข่าวอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นเอ่อตึกถล่มอะไรเงี้ยนะครับ ออกแบบโอ้โหหน้าหนึ่งตลอดแล้วก็โซเชียลเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคือประเทศไทยนี่สุดๆเลยนะผมว่านะนะครับ สุดๆมากๆเลย เป็นประเทศที่สื่อจับจ้องตลอดนะครับ เป็นประเทศที่นิยมนะครับ เป็นประเทศประเทศที่อาเซียน เอเชียนนะครับ คือแบบว่าผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะนะครับ เป็นประเทศที่ทุกคนยอมรับพูดง่ายๆเป็นประเทศที่ทุกคนยอมรับ ยอมรับมากๆเลยนะครับนะครับ <coughs> ขณะที่ประเทศพม่าเนี่ยยังหนักแบบหนักไม่รู้จะหนักยังไงแล้วนะครับนะครับ ก็ไม่เห็นข่าวว่าจะมีใครไปช่วยประเทศนู้นประเทศนี้ แต่ล่าสุดเหมือนว่าเห็นเห็น เอ่อพม่า เอ้ยเห็นลาว เห็นลาวนะ เห็นลาวไปช่วยพม่านะเห็นเห็นเห็นแวบๆนะ แต่ว่าผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้ตั้งใจอ่านหรอกคือแบบว่าเห็น เอ่อไปช่วยพม่า แต่ว่าล่าสุด แต่เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเอ่อมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าทำไมลาวไม่ไม่มาช่วยไทยมั่งทำไมลาวไม่มาช่วยไทยมั่งนะครับ แต่ก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งครับโผล่ขึ้นมาเป็นคอมเมนต์ที่แบบเพจดังหรือว่าอะไรนี่แหละ บอกว่า <coughs> จะให้ลาวมาช่วยไทยได้ยังไงนะครับ จะให้ลาวมาช่วยไทยยังไง เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์ที่จะมาช่วยไทยนี่ เครื่องตัดเหล็ก เครื่องอะไร เครื่องอะไรนี่นะ มันต้องใช้ตังค์เยอะ อุปกรณ์ครั้งหนึ่ง อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนี่เป็นแสน เป็นล้านนะครับ เขาพูดอย่างนั้นนะครับ ก็เลยผมไปอ่านคอมเมนต์แล้ว โอ้โห มันไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าจะมาคอมเมนต์แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเสีย มันเสียภาพลักษณ์ของประเทศลาวด้วยนะครับ นะครับ เขาก็บอกว่า เออ เออ การที่จะไปช่วยประเทศไทยเนี่ย เออ เอาเครื่องมือไปตัดเหล็กตัดอะไรช่วยแบบตักดินตักอะไรเนี่ย <coughs> มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะ แล้วก็ใช้ตังค์เยอะ อุปกรณ์เนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะครับ เขาบอกอย่างนั้นนะครับ แพง แล้วก็แพงมากนะครับ แพงมาก แพงสุดๆนะครับ ชิ้นหนึ่งเป็นแสน สองแสน สามแสน เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วประเทศลาวเนี่ย ไม่มี ไม่ ไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อแบบมาช่วยประเทศไทยหรอกนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ผมว่านะ ประเทศไทยก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ขอ ขอความช่วยเหลือจากประเทศลาวหรอก ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจาก จาก จากประเทศลาวหรอกนะครับ ไม่เห็น ไม่เห็นมี ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำอะไร คือประเทศไทยก็ไม่ ไม่เคย แต่ว่าส่วนมากนะครับ ส่วนมาก ส่วนมากนี่ ประเทศไทยจะได้แบบว่า จะได้รับแบบพี่น้องต่างประเทศมากกว่ามาช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ คืออย่างที่พูดไปทุกคน เป็นประเทศที่หลายๆประเทศยอมรับ ยอมรับไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทุกๆอย่าง ทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแบบการอะไรก็แล้วแต่ คือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่ทุกคนยอมรับ มันเป็นประเทศที่ใครๆก็อยากช่วยอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหม ทุกคนนึกออก นึกออกเหมือนผมไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาราต่างประเทศ ดาราฮอลลีวูดอะไรก็อยากจะช่วย โอนตังมาช่วย เห็นไหมนี่ หวัง ไอ้แจ็คหวังสันเนี่ย ที่ดาราดังๆนักร้องนี่ เห็นไหม ขนาดนี้เขายังโอนตังมา สามจุดห้า ล้านบาท คิดดูดีทุกคนนะครับ นะครับ คือเราก็ดีใจครับผม ผมก็ดีใจแทนพี่น้องประเทศไทย ดีใจมากๆ มีคนมาช่วยเหลือพี่น้องประเทศไทยนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับผม ที่เจออุทกภัยแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ ตึกถล่มนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับผมนะครับ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยทุกๆคนนะครับผมนะครับ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับ เอ่อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ